ชื่นชมทั้งสองครับแข้งขวา ลูกขยันอยู่ที่เพชรเดินชนแล้วครับ เดินชนเดินเบียดตลอดห้ายกครับ มาดูว่า สิ้นเสียงระฆังยกสุดท้ายครับใครจะเป็นฝ่ายได้รับการชมแข้งขวา จับโยกเข้าไป แข้งขวาไม่ถึงครับปลายปลายเท้า ปีเร่งกองรัวครับดูเหมือนว่าจะมั่นใจครับแก่นแก้ว แข้งขวาต้องต่อยหมัดเหมือนยกที่แล้วครับเพชรเดินชน ขยับขยับแข้งขวาโยกเข้าไปแข้งขวาแข้งขวาไม่ถึงครับโอ้
โอ้เพชรเดินชนกับแก่นแก้ว ต้องขอบคุณทีมงาน
ขยับแข้งขวาแข้งขวาโอ้
แฟนมวยจากทีสปอร์ตได้ดูครับ
แข้งขวาอัดเข้าไปครับจิ้มหมัดครับจิ้มหมัดครับโอ้
ไล่ไล่ไล่จนไม่จน
นี่ครับโอ้
คู่นี้
ต่างฝ่ายต่างมั่นใจครับโอ้
บีบหัวใจแฟนมวยครับ
อยู่ที่มุมมองครับถ้าลูกขยันก็สายตาผมก็ต้องให้แดงครับแต่ว่าถ้าลูกชัดเจนหลักเหลี่ยมก็อยู่ที่
ถือถือว่าพอใจผลงานของตัวเองไหมในการต่อยวันนี้
ไม่พอใจเท่าไหร่ครับ
ไม่พอใจเท่าไหร่นะ
ไม่พอใจยกสามยกสาม
ช่วงช่วง ยกสามใช่ไหม
เกือบผ่านแล้ว เสียดายแม่ฉีดสองแสนบาท
เสียดายครับ
คิดว่าจุดเปลี่ยนของเกมนี่อยู่ที่จังหวะไหนครับ
หมัดครับ
หมัดยกสี่เราไล่ต่อยหมัดก็ราคานี่เจียวเลยนะครับสามยกต้องชื่นชมหัวจิตหัวใจเลยโดนกรรมการแทบจับแต่ว่ายังสู้สู้อยู่ได้ยกสี่มาเร่งเกือบแซงแต่ว่ายกห้ากรรมการ เบียดนิดเดียวครับเสียใจไหมกับกับกับอาชีพที่ที่ไม่ได้รับวันนี้
เสียใจครับเสียดายครับ
มีโอกาสอยากแก้มือไหม
ยากครับ
พิกัดไหนครับ
ร้อยสิบสองเนี่ยครับ
มันเล็กไปหรือใหญ่ไปครับร้อยสิบสอง
พอดีครับ
พอดีครับคู่ชกเรามาเป็นไงบ้างครับ
ก็มาดีครับ
อาวุธอาวุธที่คิดว่าทำให้เราแพ้วันนี้ครับของเขาคือว่าอาวุธไหนครับ
ศอกกับแข้งครับ
สองแม่งดูเดินยกสามยกนี้เดินเข้าไปหัวจิตหัวใจต้องยอมรับจริงๆวันนี้ก็ทำได้สำเร็จ อยากขอโทษแฟนคลับ เอฟ ซี
ขอโทษ เอฟ ซี เพชรเดินชนนะครับ เอฟ ซี ค่ายมวยดาบหนึ่งสารคามครับที่ทำให้ผิดหวังครับ
ไว้หน้าถ้ามีก็อยากแก้มืออีกครั้งครับ เอาละครับน้องเป็นกำลังใจให้ครับผมครับ
จังหวะเจ็บขาเป็นไงเรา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 สามารถยกแทงอะไรได้ประคองได้ใช่ไหมก็เลยไม่มีปัญหา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ราคานี่วูบวาบไปวูบวาบมา
นี่เดียวเหมือนกันครับอยู่ชนะครับ
เรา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 ที่ชนะเราคิดว่าเราชนะลูกไหนอะ
ลูกเก๋ากว่าครับ
เราลูกแทงเข่า
ครับเก๋ากว่าเยอะครับ
อ่า เรารู้ราคาไหมตอนหมดยกให้พี่เลี้ยงให้น้ำ
รู้รู้ชนะครับ
รู้ว่าเป็นต่อ
ครับ
แล้วพอยกห้าออกมาก็
คุมเกมครับ
คุมเกมแต่ว่าขานี่เจ็บมากนะ
ครับ เจ็บมาก
เขามาดีไหมคู่ต่อสู้มา
ก็มาดีมากเลย
มาแข็งไหม
ไม่ก็ไม่ไม่เจอครับเก่งครับ
คิดว่ามีอีกสักอีกสักครั้งไหมคิดว่าพรุ่งนี้
น่าจะมีอีกครับ
น่าจะมีอีกครั้งนะ
ครับผม
อ้าววันนี้ขอบคุณใครบ้างอ่ะ
ขอขอบคุณนดอนสุราษฎร์ณเดชน์
อ่า
ณเดชน์มวยหูเด็ดสิงห์ใต้ครับ
แล้ว
ดากี้ครับ
อ่า
เทรนเนอร์อุตงครับ
อ่านี่เป็นคนจังหวัดไหน
คนจังหวัดนครศรีธรรมราช
นครศรีธรรมราชเอาฝากแฟนคลับติดตามที่ค่ายด้วย
ฝากติดตามค่ายมวยสอบุญมีฤทธิ์และมวยหูเด็ดสิงห์ใต้ด้วยครับ
โอโอเค
วันนี้ เต็มที่แล้วครับขอบคุณมากครับ
เอาไปเด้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 ก่อนไอ้นี่สิงห์เพชรไอ้นี่แปะยิ้มไอ้นี่เพิ่งชนะเมื่อกี้เอาเดี๋ยวถามถามพี่น้องก่อนถามพี่น้องเป็นไงบ้างวันนี้เกมสามวินเลยวันนี้ที่ค่าย็
ก วันนี้ก็รู้สึกว่าประสบความสำเร็จ
ฮะ
กับการที่ว่าเราเตรียมตัวมาดี
ครับ
แล้วก็นักมวยทุกคนก็ทำหน้าที่ตัวเองได้ดี
ครับ
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งครับ
อ่าฮะเอาคู่เอกคู่สุดท้ายเนี่ยถามว่าตอนที่เขาเจ็บขาเนี่ยดอนอยู่ที่ที่มุมสอนเขายังไง
นะครับ
ตอนที่เขาเจ็บขาทำไง
เอาใช่ครับถามว่าเด็กเจ็บไหมเด็กไม่เจ็บ
อ่า
เด็กบอกไม่เจ็บแต่ว่าเด็กยืนนิ่งไปนิดหนึ่ง
อ๋อ
ขาดการขับเคลื่อนถามว่าเจ็บไหมไม่เจ็บ
อ่า อ๋อครับครับอ่ะไปถามพี่เดชหน่อยเป็นไงบ้างพี่เดช
ครับผม
เป็นไงบ้างวันนี้วันนี้สามวินเลยที่ค่าย
ก็ดีใจครับดีใจวันนี้พวกน้องๆทำสำเร็จครับ
ที่เขาชนะวันนี้เขาหมายถึงว่าเขาฝึกซ้อมมาดีหรือว่ามีวินัยดี
ใช่ใช่เขามีวินัยแล้วก็การเตรียมตัวที่ดี
เออการเลี้ยงดูปูเสือมันดีอยู่แล้วใช่ไหม
ครับผมครับครับครับ
นี่มองอนาคตยังไงทั้งสามคนเนี่ย
ก็ต้อง ดันกันกันต่อไปฮะ
อ่าฮะ
ต้องดันกันต่อไป
ก็อยู่ในศึกนี้ตลอดไปก็เดี๋ยวค่อยมีโปรแกรมต่อเนื่อง
ครับผม ครับครับครับ
อ่ะฝากติดตามแฟนคลับสามคนแล้วก็ที่ค่ายด้วยค่ายมวยด้วย
ก็ฝากติดตามค่ายส.บุญมีฤทธิ์และก็เดชสิงห์ใต้ด้วยนะครับ
ครับ
จะทำให้ดีที่สุดนะครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับผม
พรุ่งนี้พรุ่งนี้มีอีกสองคนใช่ไหมครับ
ครับ